แบทแมนเชี่ยอะไรวะ
เขาอยากประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเองเป็นแบทแมน
แต่ไอ้นั่นมันชื่อบิ๊กแมน
<laughs>
<laughs> What แบทแมนใครแบทแมนวะ Yes, it's me Batman. What the fuck?
มึงเบียวเหี้ยอะไรกันวะ
<laughs> แต่งตัวเป็นแบทแมน <laughs> แล้วมึงก็เบียวเป็นแบทแมน เนี่ยขนาดนี้เลย
เพื่อนกูเฟย่ามึงไม่ตีให้ชนะด้วยอะไรวะ อ๋อมึงบาบาเลียนนะไม่ใช่เพิ่งสังเกตตอนแรกกูรู้ว่ามึงเล่นตัวสักอย่างเทียบ เก็บดาบไอ้ตอนมึงพูดว่าดาบกูไม่เอามันกูเลยว่ามึงเล่นเหี้ยแล้ววะ
เอลเดลิกวะไหวปะวะ
โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเฟย่ากูกาขาเลยเหรอ เฟย่าแพ้เซฟเฟอร์เฉยเลย
ไอเอลเดลิกแหลกนะเนี่ย เป็นไม่ดูหน้าดูหลังเลยวะ
ใช่ เมื่อกี้โดน ไอ้เซฟเฟอร์
โอ้ยวันไดมอนด์พ่อมึงอะ
ต่อย
โอ้โหโอเคมันตายแตกหาย สวัสดีเพื่อนแต่ก็ซีนกรีดเหรอมึงอะ ไหนว่าแบทแมนกูอยากเจอวะไหนว่า
อ่า ไคเลอร์โอ้ยไง มันอยู่สีฟ้ามึงไปฆ่ามันดีแบทแมนนั่นน่ะ
สวัสดีวะโอ้หมีเหี้ย
แบทแมนกูชื่อนี้เหรอแบทแมนกูไม่ได้ชื่อว่าไอ้เช่นนั่นไอ้เช่นนั่นหรอวะคนละชื่อไม่ใช่เหรอวะ
แบทแมนเกรดต่ำ
มันชื่ออะไรวะไอเออ
แบทแมนเกรดต่ำไอ้เหี้ย
มันชื่ออะไรวะบูธเวนป่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยปิงวะเนี่ยเซฟเฟอร์
มันชื่อบูธเวนป่ะวะเฮียถ้าจะมีชื่อแบทแมน
อ๋อ เอ้ย
เฮ้ยมีน้อย
แปลกว่ะแปลกแปลกว่ะเซฟเฟอร์นี่แปลกว่ะ
ปิง 101แล้วเนี่ย อุ้ยโห
แดง
โอ้
กลัวแล้วมึงกระเด็นไกล <laughs> มันตีไกลอ่ะ
มึงอย่าเอาแบบความแบบน่าแปลกใจน่าแปลกใจอีกปะ มึงสามารถหันหลังจริงได้ด้วย <laughs>
ไอ้
ไอ้เฮียกูว้ามาแต่มึงยังสามารถตีกูได้อ่ะเอ้ยเฮียกูชอบอ่ะ ว้าว
Amazing Thailand
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฟย่าอย่าหนีดิกูอยู่ด้วยอ่ะมึงหนีทำเหี้ยอะไรอ่ะ เออนั่นไงควายตาย หนีทำเหี้ยอะไรวะกูสาวิ่งมาช่วย แม่รอหลอยไอ้เหี้ย เจฟเฟอร์นี่เหมือนมีของเลยว่ะ
นี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูกล้าให้หนึ่งเสียงว่ามันมีอ่ะ
Okay.
คนปกติอะควยอะไรแม่งหมุนหมุน360 องศาตีกูได้บ้างอะ มันอะคนแรกไอ้เหี้ยทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวต้องเอาเหลืองออกก่อนเนี่ย
เอากูน่าจะกูไอเนี่ยชิว จะไปบ้านดึงอยู่
เอาออกสักบ้านหนึ่งนี่รำคาญว่ะ เออกูรู้สึกรำคาญมากเลย
น่าจะได้แค่ ดู
เฮ้ยหรือว่ากูหรือไม่ได้ดิถ้ากูจะกูหมั่นไส้อยาก
ตอนนี้
spawn kill แต่แม่งจะโดนสีอื่น
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอยากฆ่าแบทแมนนะ
ไม่กูจะเอากูจะไป บวชเหลืองละกูรำคาญว่ะ
กูได้เตียงของแบทแมนมาแล้วแต่ว่าไม่แตกนะได้แค่ protect
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบทแมนกู ไม่ได้มีปัญหากับมัน
เชื่อมันมีโกคูด้วยกูสังเกตเหี้ยฝั่งนี้แม่งมีทั้งโกคูทั้งแบทแมนด้วยโคตรน่ากลัว
สุดยอดซูเปอร์ฮีโร่
เออ
ไอ้โง่
บ้านเหลืองอยากเอาบ้านเหลืองวะหายไปแล้ว
มาดิรอ protect หายก็ได้นะ30 วิอ่ะ
กูคิดอยู่ว่าจะเอา protect จะรอ protect หรือว่ากูจะเข้าไปเอา hyper ดีวะ
ถ้าเอา hyper มันก็เสียเวลารอไปอีกนะ
อืมก็จริง
ว่าเอ็นเลย มันเดี๋ยวมันไม่เก่งเฮียหรอกแต่มันเล่นลุมขี้ลุมไอ้พวกเฮียเนี่ย มันน่ารำคาญลอยตูดด้วย
บ้านมันกันอะไรปะ
ไม่กันไม่กันลง
โอ้ยมึงไปคนเดียวได้อยู่แล้วมั้งเนี่ยไปไม่น่าได้
การเฮียอะไรกูไม่มีของขุด
งั้นมึงกันให้กูหน่อยกูมีของขุดแล้ว
มาเดี๋ยว
ไอสัตว์เฮียนี้มึงไม่รอสัญญาณกับกูเลย ว้าถึงปะวะ อ๋อถึงด้วยไหม
สวย
โอ้ยหนีไอ้เฮีย ไปแล้วกูว่าแค่ดักรอมึงอยู่ที่บ้านก็ได้ปะวะ ไม่เร็วไม่ช้าเดี๋ยวมึงก็ต้องกลับบ้านอยู่ดีเพื่อน
ไอ้เจ
อะไรอะไรมึงจะดูทุนกูเหรอไอ้ตัดมึงจะดูทุนกูเหรอดูดิ
มาเดี๋ยวเจอกูตุยตุย โอ้ยหนีว่ะหนีหนี มึงอะไรโบ๊ธรรมดา
ใช่ ไม่โดนเหรอ What the fuck
ไอ้เหี้ยนี่ต่อยลอยตูดกูอะ
ใช่ ไอ้ดิกแมนนะ กลับบ้านกันดีกว่าไม่รู้มีใครอยู่บ้านบ้าง โอ้โหกูว่าแล้วไอ้สัตว์มาไม่ทัน มาไม่ทันว่ะ เออ เยโกคูไอ้สัตว์ ตอนแรกกูจะสแปมบ้านมึงแล้วกูไม่นี่ละไม่แคมละ เฮ้ยมีคนเอาสีฟ้าแล้ว ระวังตกประกันนะ
มันมีคนเล่นธนูอยู่ ระวังด้วยนะ
นี่ ใช่กูเลยบอกระวัง แต่ธนูแม่งก็ยิงหลายบล็อกเกินที่บางที คุยมึงไม่คิดจะแบบโอ้โหองอาจมาก
อยู่นี่เจวิ่งมาได้กูกำลังวิ่งไป
เฮ้ยโอ้โห มีของ 100% มีของเซฟเฟอร์
แย่ละ แย่ของจริงอะชุดเพชร ต้องหนีอะ ไปที่หัวมามะ
อืม
จะได้บอลไก่ที่เจ๊วะไป ตายด้วย ไอ้สัตว์หันไปมองไดมอนด์การ์ด
วางไว้แมว
ไอ้สัตว์ทางมันเป็นรูคุยใช่ไหม
เราอย่างนี้เนี่ย